แกงอร่อยๆที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เมนูแกงมะระปลาดุกครับ อร่อยจนข้าวหมดหม้อแน่นอน เริ่มเลยนะครับ หัวกะทิ สามร้อยมิลลิลิตร แต่เชฟจะทยอยทยอยหยอดลงไปนะครับ แล้วก็พริกแกงเผ็ดเนี่ยอีกสองช้อนโต๊ะครับ ผัดให้พริกแกงแตกตัวออกมาให้หมดเลยครับ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวให้กะทิแตกมันออกมานะครับ ค่อยๆหยอดครับ นี่แหละครับ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพริกแกงกับกะทิเนี่ยเขาจะแตกมันออกมาให้เห็นครับ หยอดไปเรื่อยๆครับ นั่นแหละครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะเชฟใช้เป็นกะทิกล่อง สะดวกดีครับ อ่า หยอดไปเรื่อยๆครับ เริ่มแล้วครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ สีสันเริ่มเข้มข้นขึ้น แล้วก็มีมันๆเนี่ยลอยตัวขึ้นมาแล้วครับ สังเกตดีๆนะครับ แล้วก็เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปครึ่งช้อนโต๊ะครับ คนให้ละลายให้หมดเลยครับ นี่แหละครับ สีสันเริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เชฟก็จะเติมหางกะทิลงไปอีก สามร้อยมิลลิลิตร ครับ หางกะทิเนี่ยเชฟก็จะเอาหัวกะทิเนี่ยมาผสมกับน้ำนะครับ ก็จะกลายเป็นหางกะทิออกมาแล้วครับ พอน้ำแกงเดือดเชฟก็จะใส่กะปิหวานลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ หรือใครไม่มีก็กะปิธรรมดานี่แหละครับ คราวนี้ก็รอจนกว่าน้ำแกงจะเดือดพล่านเลยนะครับ ถึงจะใส่ปลาดุกลงไปครับ วันนี้ใช้ปลาดุกอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมครับ สั่งที่ร้านเขาหั่นเป็นชิ้นๆมาเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็อย่าไปคนแรงนะครับ เดี๋ยวปลาก็จะคาวแล้วก็เละด้วยนะครับ รอน้ำเดือดอีกทีนึงเลยครับ แล้วเชฟก็จะใส่มะระลงไป สามร้อย กรัมครับ เชฟก็จะเอามะระเนี่ยไปแช่น้ำเกลือก่อนนะครับ สิบห้า นาที แล้วก็ลวกน้ำทิ้งอีกหนึ่งน้ำนะครับ จะได้ไม่ขมมาก เติมน้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ อย่าคนแรงนะครับ ตะล่อมตะล่อมข้างๆก็พอ แล้วก็โรยใบมะกรูดฉีกลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอม พริกจินดาแดงซอยนะครับ แต่งสีสัน สมัยนี้หากินยากแล้วเหมือนกันนะครับ แกงปลาดุกมะระเนี่ย ทำกินทีไรเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ ข้าวหมดหม้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เปลืองข้าวมากๆเลยนะครับ เมนูนี้ เห็นแล้วทำตามกันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยครับ อยากมาแนะนำแล้วก็อยากให้ลองทำกันดูนะครับ ราดบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ หยอกน้ำปลาดีลงไปอีกสักเล็กน้อยในข้าวนะครับ โอ้โห สวรรค์เลยแหละครับ มื้อนี้ ลองทำตามกันดูครับ